พยากรณ์อากาศประจำวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ช่วงเช้าค่ะ บริเวณภาคอีสานตอนล่างตั้งแต่ตอนเช้าวันนี้ ถึงตอนเช้าวันพรุ่งนี้ มีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครราชสีมา อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดประมาณ สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็วประมาณ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตร ต่อชั่วโมง ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนอง และลมกระโชกแรงไว้ด้วย ทั้งนี้สามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมจากสื่อสังคมออนไลน์สถานีวิทยุกระจายเสียง แอปพลิเคชันและเว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน